เราจะกระชับพื้นที่ให้ใกล้ตัวคุณยิ่งลักษณ์มากขึ้นในการขับไล่ เมื่อวานก็ไปเป็นตัวอย่าง ไม่ต้องมาสงสัย ว่าเขาไปบ้านคุณทำไมในเมื่อคุณไม่อยู่ ไปเพื่อบอกว่าเขาต้องการไล่คุณและเขารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน ไม่ใช่เฉพาะบ้านตรงนั้น บ้านที่อยู่กับใครเราก็ไปถูกบอกคุณไว้ด้วย ประชาชนเป็นล้านล้านตาเป็นสับปะรด คุณนึกว่าคุณจะหลุดพ้นหูตาประชาชนเหรอ เราจะให้เวลาคุณคุณยิ่งลักษณ์ตัดสินใจถ้าถึงขั้นยกระดับต่อไปไม่ว่าคุณอยู่ตรงไหนอยู่กับใครจะไล่คุณทุกแห่งนุ่งผ้าไม่นุ่งผ้าก็จะไล่คุณ นี่ก็บอกให้ทราบ ว่าถ้าบังคับให้เราประชาชนต้องทำมากกว่านี้อย่ามาโทษเรา ตื่นเช้ามาก็ต้องเจอเรา ไปตรงไหนก็ต้องเจอพวกเรา ไปอยู่กับใครก็ต้องเจอเรา กินข้าวกับใครก็ต้องเจอเราเราจะไล่มันทุกที่อะ